สวัสดีครับก็กลับมาดูดวงรายวันกันอีกครั้งนะครับกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคมนะครับพุทธศักราช 2566 นะครับตรงเป็นวันจันทร์แรม 6 ค่ำเดือน 8 ปีเถาะนะครับตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับ ก็อีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด ในคลิปต่อไปและก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เราก็จะมาดูดวงรายวันกันอีกครั้งนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับว่า คนเกิดวันอาทิตย์ครับโทษทีคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับว่าในแง่วันนี้เนี่ยมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังในแง่การเงินการงานความรักและสุขภาพไหมนะครับ เราก็จะมาดูในแง่ของโชคลาภก่อนนะครับเพราะว่าคนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้จะมีโชคลาภหรือไม่นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่2ถ้วยนะครับ ไพ่2ถ้วยเป็นตัวแทนโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์ก็ถือว่า อาจจะมีโชคลาภน้อยๆเข้ามาครับในวันนี้นะครับไพ่2ถ้วยก็คือถือว่าเป็นตัวแทนของความมีโชคได้แต่ไม่ใช่โชคใหญ่นะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่5ไม้นะครับ พอ5ไม้เป็นตัวแทนการงานเราตอบได้เลยว่าการงานในวันนี้ถือว่ามันยังไม่ค่อยดีนะครับอาจจะไม่ได้ตามเป้านะครับค้าขายก็ยังไม่ได้ตามเป้าหรือการเจรจาต่างก็ยังไม่ได้ตามเป้าเพราะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะครับจะต้องมีแผนสำรองไปบ้างนะครับว่าจะแก้ลำยังไงบ้างถ้าวันนี้งานทุกอย่างไม่ได้ตามเป้าแต่ไม่เป็นไรครับเราทายกันเป็นรายวันนะครับถ้าวันนี้ ไม่มีปัญหาเราก็รอวันพรุ่งนี้นะครับดูว่าวันพรุ่งนี้ดวงเป็นเช่นไรก็มาฟังผมอีกทีหนึ่งแล้วกันวันพรุ่งนี้ว่าดวงมันจะดีขึ้นไหมนะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของความรักนะครับ ความรักของคน เกิดวันอาทิตย์ในแง่คนมีครอบครัวแล้ววันนี้เป็นเช่นไรปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Devil ไพ่ The Devil ขึ้นมาเป็นตัวแทนของความรักของคนมีครอบครัวก็ระวังมือที่3นะครับมีความนอกใจต่างๆได้นะครับเพราะนั้นก็ให้มีสตินะครับในแง่ของความสัมพันธ์ในครอบครัวจะยั่งยืนโยงได้อยู่ที่เราอยู่ที่ทั้งสองคนช่วยกันมีสตินะครับ ถ้าทุกอย่างมีสติทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับเพราะไพ่ The Devil เป็นไพ่ของคนที่ไม่ค่อยดีนะครับ จากนั้นในแง่ของคนโสดครับ คนเกิดวันอาทิตย์ที่ยังโสดอยู่ความรักวันนี้เป็นเช่นไรนะครับปรากฏว่าขึ้น The Wheel of Fortune นะครับ พอ The Wheel of Fortune ขึ้นมาเป็นตัวแทนของความรักของคนโสดแสดงว่าคนโสดชาวอาทิตย์นี้วันนี้อาจจะมีข่าวดีในแง่ของความรักนะครับถ้าใครที่ไปขอความรักในวันนี้ก็อาจจะ ได้รับคำตอบว่า say yes นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีวันของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับอาจจะเจอคนถูกใจก็ได้ครับวันนี้ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ สุขภาพครับคนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้สุขภาพเป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่9ถ้วย9ถ้วยในแง่ของสุขภาพถือว่ายังโอเคอยู่นะครับถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับสุขภาพถือว่ายังแข็งแรงระดับ9ถ้วยนะครับ ก็อาจจะ กินเยอะไปด้วยครับวันนี้9ถ้วยเป็นไพ่ของแฟนแห่งการกินนะครับก็อย่ากินก็ระวังอย่ากินเยอะเกินไปแล้วกันเพราะว่า อาจจะน้ำหนักขึ้นได้นะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับโอเคหมดไปแล้วนะครับสำหรับคนชาววันอาทิตย์นะครับ เราก็จะมาต่อชาววันจันทร์นะครับ ชาววันจันทร์การเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของคนเกิดวันจันทร์ปรากฏว่าได้ไพ่3ถ้วยนะครับ พอไพ่3ถ้วยเป็นตัวแทนโชคลาภก็ถือว่าก็จะมีโชคลาภเข้ามาระดับกลางๆนะครับ ถือว่าไม่แย่นะครับวันนี้ถือว่าก็โอเคระดับหนึ่งนะครับเราชาววันจันทร์ ต่อจากนั้นก็จะมาเป็นการงานของชาววันจันทร์ครับ การงานได้ไพ่ เด็กถือไม้นะครับพอเด็กถือไม้เป็นตัวแทนของการงานเราก็ตอบไปเลยว่าการงานในวันนี้ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับไม่น่าจะมีอะไรต้องห่วงมากนะครับ ถือว่าการงานผ่านไปได้อย่างฉลุยนะครับ สามารถจัดการการดูแลการงานได้นะครับค่อนข้างดีนะครับ จากนั้นในแง่ของตัว ความรักครับเราก็จะมาดูในแง่ความรักก่อนความรักของคนเกิดวันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่คิงไม้นะครับคิงถือไม้เนี่ยเป็นตัวแทนความรักก็ถือว่าความรักยังดีอยู่นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วสัมพันธภาพยังถือว่าโอเคไปด้วยกันได้นะครับ คุยกันรู้เรื่องกลมเกลียวกันค่อนข้างดีนะครับ จากนั้นในแง่ของ คนโสดครับคนวันจันทร์ที่ยังโสดวันนี้ความรักเป็นเช่นไร ปรากฏว่าได้ไพ่คิงถือเหรียญ คิงเหรียญเป็นตัวแทนความรักตอบได้เลยว่าความรักวันนี้ถือว่าเยี่ยมนะครับเพราะคิงถือเหรียญเป็นไพ่ที่แสดงถึงความโชคดีในทุกด้านนะครับ อ่ะต่อมาเราก็มาดูในแง่ของสุขภาพ ว่าชาววันจันทร์จะต้องมีอะไรเฝ้าระวังเรื่องสุขภาพไหมปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Emperor นะครับ Emperor เป็นตัวแทนสุขภาพก็ตอบได้เลยว่าสุขภาพในวันนี้ถือว่ายังเยี่ยมอยู่ครับสำหรับชาววันจันทร์ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้ถือว่าสุขภาพยังถือว่าเยี่ยมนะครับ ไม่ต้องห่วงอะไรมากเท่าไหร่นะครับในแง่สุขภาพ ต่อจากนั้นเราก็จะมาเป็นชาวอังคารนะครับหมดจากชาววันจันทร์แล้วนะครับก็เป็นรอบของชาวอังคารนะครับ ชาวอังคารในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพเป็นเช่นไร นะครับ อ่ะเราก็จะมาดูที่โชคลาภก่อนว่าชาวอังคารมีโชคมีลาภไหมนะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่ The Death ไพ่ The Death เป็นตัวแทนโชคลาภสำหรับชาวอังคารก็แต่ว่าวันนี้ยังไม่มีโชคนะครับวันนี้โชคลาภยังมาไม่ถึงครับรอไปก่อนครับเราทายไปรายวันวันนี้ไม่มีก็รอพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้มาฟังผมใหม่ครับว่ามีโชคลาภไหมนะครับ จากนั้นก็มาดูในแง่ของ การงานครับชาวอังคารการงานเป็นเช่นไร ปรากฏว่าขึ้นไพ่10เหรียญ ถ้าขึ้นไพ่10เหรียญแสดงว่าวันนี้การงานทุกอย่างประสบความสำเร็จค่อนข้างดีถ้าค้าขายก็ทะลุเป้าครับ วันนี้อาจจะมีการทำสัญญาล็อตใหญ่ก็ได้นะครับวันนี้สำหรับชาวอังคารนะครับ ต่อจากนั้นในแง่ของ ตัวความรักครับเรากลับมาดูคุยเรื่องความรักก่อนความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วเป็นเช่นไรครับวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่8ถ้วยนะครับพอเป็นไพ่8ถ้วยขึ้นมาในแง่ของความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วสำหรับชาวอังคารก็อาจจะเป็นวันที่เหงาหงอยหรือว่าอาจจะอีกฝ่ายนึงอาจจะต้องเดินทางไกลไปธุระต่างทางไกลจากเรานะครับก็ถึงขึ้นมา8ถ้วยนะครับก็รอไปก่อนครับอาจจะต้องเหงาสักวันนึงนะครับ จากนั้นก็เป็นในแง่ของ ความรักของคนโสดสำหรับชาวอังคารครับปรากฏว่าได้ไพ่ 9ถ้วย ได้ไพ่9ถ้วยนี่พอขึ้นมาเป็นตัวแทนความรักก็แสดงถึงความเจ้าชู้หน่อยนะครับเพราะว่าไพ่ก็เตือนว่าอย่าเจ้าชู้มากนักนะสำหรับคนยังโสดนะครับเพราะว่าอาจจะไปหล่อเลือกได้สวยเลือกได้นะครับก็จะมีช้อยไม่เลือกค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับชาววันอังคารที่ยังโสดนะครับ ต่อจากนั้นก็มาดูในแง่ของ สุขภาพครับชาววันอังคารสุขภาพวันนี้มีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมปรากฏว่าขึ้นไพ่คิงถือไม้เท้า คิงถือไม้นี่แสดงว่าสุขภาพในวันนี้ของชาววันอังคารยังถือว่าเยี่ยมอยู่นะครับเพราะว่าระดับคิงนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ สุขภาพถือว่ายังเยี่ยมอยู่นะครับก็ยินดีด้วยครับสำหรับชาววันอังคารในแง่ของสุขภาพนะครับ อ่ะหมดจากชาววันอังคารเราก็จะมาต่อชาววันพุธนะครับ ชาววันพุธในวันนี้การเงินการงานความรักและสุขภาพมีอะไรที่ต้องห่วงไหมนะครับ เราก็จะมาดูในแง่ของ โชคลาภกันก่อนชาววันพุธนะครับ ชาววันพุธวันนี้โชคลาภได้ไพ่คิงถือไม้นะครับคิงถือไม้เป็นตัวแทนโชคลาภก็บอกได้เลยว่าโชคลาภในวันนี้ถือว่ายังโอเคอยู่ นะครับ มีเขาเรียกว่า มี โอกาสได้โชคลาภจากการงานค่อนข้างสูงนะครับ ต่อจากนั้นจะเป็นเรื่องการ งานครับกับชาววันพุธนะครับ ปรากฏว่าการงานได้ไพ่เด็กถือไม้พอเป็นไพ่เด็กถือไม้เป็นตัวแทนการงานก็ตอบเลยว่าชาววันพุธวันนี้การงานถือว่าผ่านฉลุยนะครับเพราะเด็กถือไม้ถือว่าเป็นคนเก่งในแง่ของการดูแลเรื่องการงานสามารถดูแลงานต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ ต่อจากนั้นในแง่ของความรักครับเรามาดูคุยกันเรื่องของความรักก่อนความรักของชาววันพุธนะครับในแง่ของคนที่มีครอบครัวแล้วปรากฏว่าขึ้นไพ่3ถ้วยนะครับ พอไพ่3ถ้วยเป็นตัวแทนความรักก็ตอบได้เลยว่าความรักในวันนี้ถือว่า เยี่ยมครับมีความรักกัน หวานชื่น ไปการสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะครับในแง่ของคนที่มีครอบครัวและสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อจากคนโสดเราก็มาดูคนมีคนต่อจากคนมีครอบครัวก็มาดูคนโสดครับคนโสดวันนี้เป็นเช่นไรปรากฏว่าขึ้นไพ่2ดาบนะครับพอไพ่2ดาบเป็นเรื่องของความรักก็ต้องตอบให้เราว่าไพ่ให้เตือนให้ระวังว่าอาจจะมีความเริ่ม ไม่เข้าใจกันได้นะครับในแง่ของความรักนะครับของคนที่ยังโสดอยู่เพราะฉะนั้นก็พยายามจะตั้งหลักสติคุยกันดีๆหน่อยนะครับวันนี้จะได้ผ่านพ้นไปได้นะครับเพราะว่า2ดาบก็เป็นไพ่แสดงถึงความไม่ความเริ่มความไม่ค่อยลงรอยกันได้นะครับโอเคจากนั้นก็จะเป็นในแง่ของสุขภาพครับ สุขภาพของชาวเกิดวันพุธในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับ ไม่ใช่ไพ่หนึ่งถ้วยครับไพ่หนึ่งถ้วยพอไพ่หนึ่งถ้วยเป็นตัวแทนสุขภาพเราตอบได้เลยว่าสุขภาพของคนเกิดวันพุธในวันนี้ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ถือว่าไม่ต้องห่วงอะไรเพราะว่าระดับ1ถ้วยถือว่าเยี่ยมครับในแง่ของสุขภาพนะครับเป็นไพ่ที่ดีไพ่หนึ่งเลย ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับชาววันพุธก็เราผ่านไปแล้ว4วันนะครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะครับต่อมาเราก็จะเป็นรอบของชาววัน พฤหัสนะครับ ชาววันพฤหัสเราก็จะมาดูว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภวันนี้จะมีไหมนะครับเราก็จะเริ่มจากโชคลาภก่อนครับว่าชาววันพฤหัสวันนี้จะมีโชคลาภไหมปรากฏว่าได้ไพ่ The Tower นะครับในแง่ของโชคลาภแต่ว่าวันนี้โชคลาภยังมาไม่ถึงครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับรอไปก่อนครับวันนี้ยังไม่ใช่วันของเรานะครับสำหรับชาววันพฤหัสในแง่โชคลาภนะครับ จากนั้นก็จะมาดูในแง่ของการงานครับชาววันพฤหัสวันนี้การงานเป็นเช่นไร ได้ขึ้น The Fool ครับ The Fool เป็นตัวแทนการงานก็จะตอบเลยว่าวันนี้การงานก็จะไปแบบชิวๆไม่ค่อยซีเรียสแต่ก็ผ่านพ้นไปได้นะครับเพราะว่า The Fool เป็นตัวแทนของ การงานแบบไปเรื่อยๆ ไม่ค่อยซีเรียสแต่ว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าดีบางคนก็บอกจะบอกไม่ดีแต่ถ้าพูดถึงว่า The Fool เป็นตัวแทนการงานก็ถือว่าการงานก็จะผ่านพ้นไปได้ ระดับกลางๆโดยที่ไม่ต้องหวังผลเลิศนะครับวันนี้นะครับ จากนั้นก็ในแง่ของ ความรักครับเรามาคุยกันเรื่องความรักก่อนของคนเกิดวันพฤหัสนะครับที่มีครอบครัวแล้วความรักวันนี้เป็นเช่นไร ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Hangman นะครับ พอ Hangman เป็นตัวแทนของ ความรักเนี่ยวันนี้ ระวังความสัมพันธ์ของคนที่มีครอบครัวและของคนเกิดวันพฤหัสว่าจะคุยกันไม่เคยรู้เรื่องเพราะบางคนคนหนึ่งคิดทางหนึ่งคนนี้คิดอีกทางหนึ่งเพราะนั้นจริงๆเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรก็พยายามคุยกันนะครับแต่ถ้าคุยกันไม่ได้พยายามหลบไปสักวันหนึ่งแล้วกันเนาะผมก็พูดได้แค่นี้นะครับไพ่ก็เตือนมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นในแง่ของคนโสดครับชาววันพฤหัสที่ยังโสดในแง่ความรักปรากฏว่าได้ไพ่4ไม้นะครับ4ไม้เป็นตัวแทนความรักของคนโสดแสดงว่าวันนี้สัมพันธภาพของคน ที่ยังโสด นะครับถือว่าสามารถต่อยอดกันไปได้อย่างค่อนข้างมั่นคงนะครับค่อนข้างมั่นคงคุยกันอย่างค่อนข้างโอเคมีความเข้าใจนะครับเห็นไหมครับมีไพ่เป็นรูปการเชิญฉลองขึ้นมาด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของสุขภาพของชาววันพฤหัสนะครับ สุขภาพได้ไพ่ เด็กถือถ้วยเพราะเด็กถือถ้วยเป็นตัวแทนสุขภาพเราตอบได้เลยว่าสุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสถือว่ายังเยี่ยมอยู่นะครับเพราะเด็กถือถ้วยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะครับ เป็นสุขภาพที่ยังโอเคระดับหนึ่งเลยนะครับไม่ต้องห่วงอะไรมากมายนะครับสำหรับ ชาววันพฤหัสนะครับหมดไปแล้วนะครับหมดไปแล้ว5วันต่อมาก็เป็นชาววันศุกร์นะครับเป็นวันที่6นะครับ วันที่6ชาววันศุกร์การเงินการงานความรักสุขภาพมีอะไรที่ต้องห่วงไหมนะครับ เราก็จะมาคุยในแง่ของโชคลาภก่อนนะครับชาววันศุกร์วันนี้โชคลาภได้ไพ่2ถ้วยนะครับ2ถ้วยเป็นแทนโชคลาภก็ถือว่าเป็นโชคลาภระดับกลางๆครับระดับกลางๆเข้านั้นเข้ามาก็ถือว่าโอเคยังดียังมีโชคลาภเข้ามาระดับกลางๆครับไม่หวือหวามากนะครับ เป็นสำหรับชาววันศุกร์นะครับในแง่ของโชคลาภ ต่อมาในแง่ของการงานครับการงานของชาววันศุกร์ขึ้นไพ่ Judgment คือไพ่เวรกรรม ไพ่อันนี้จะมีความหมายว่าถ้าคุณวางแผนงานมาดีทุกอย่างก็จะสำเร็จความสำเร็จค่อนข้างจะดีแต่ถ้าคุณวางแผนงานมาไม่ดีวันนี้อาจจะต้องมาแก้ไขนะครับนี่คือรหัสของไพ่ความหมายของไพ่ Judgment นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อจากเรื่องของการงานเราก็จะมาดูเรื่องของความรักนะครับ ความรักของชาววันศุกร์ในแง่ของ คนที่มีครอบครัวแล้วครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่10เหรียญนะครับ10เหรียญเป็นตัวแทนความรักแสดงว่าความรักของคนมีครอบครัวแล้วถือว่ายังเยี่ยมอยู่ครับยังสัมพันธภาพค่อนข้างไปได้ด้วยดีนะครับไม่น่าจะต้องมีปัญหาอะไรนะครับไม่ต้องห่วงมากนะครับถือว่าทุกอย่างยังคงดำเนินไปได้ค่อนข้างดีนะครับในแง่ของความรักนะครับต่อจากนั้นต่อจากคนมีครอบครัวแล้วก็จะมาดูในแง่ของคนโสดนะครับชาววันศุกร์ที่ยังโสดอยู่ความรักเป็นเช่นไรปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Sun โอ้ขึ้นไพ่ The Sun ในแง่ตัวแทนของความรักนะครับของคนโสดแต่ว่าวันนี้ถ้าไปขอความรักเนี่ยใครมีโอกาสได้รับการตอบตกลงค่อนข้างสูงนะครับเนี่ยวันนี้สำหรับคนโสดเนี่ยหรือไม่งั้นถ้าเรา คนที่เราคุยด้วยเนี่ยก็ถือว่าสัมพันธภาพยังคงต่อเนื่องไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับคนโสดที่เป็นชาววันศุกร์นะครับ ต่อจากเรื่องความรักเราก็จะมาดูเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพวันนี้ได้ไพ่ Justice นะครับได้ไพ่ Justice ก็ถือว่าโอเคสุขภาพยังดีอยู่ครับเพราะว่าไพ่ Justice เป็นไพ่ของความสมดุลนะครับถือว่าสุขภาพยังถือว่ายังเยี่ยมยังอยู่ในความสมดุลอยู่นะครับวันนี้ก็ไม่ต้องห่วงอะไรในแง่ของสุขภาพนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ จากนั้นเราก็หมดชาววันศุกร์เราก็จะต่อกลับไปที่ชาววันเสาร์นะครับก็คือหมดไปแล้วนะครับ6วัน ชาวทั้ง6วันวันนี้นะครับเราก็จะมาดูว่า ชาววันเสาร์วันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภมีไหมนะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับว่าชาววันเสาร์วันนี้จะมีโชคลาภไหมนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่อัศวินถือถ้วย เป็นเรื่องของโชคลาภนะครับถ้าเป็นอัศวินถือถ้วยในแง่ของโชคลาภถือว่าจะมีโชคลาภเข้ามาระดับกลางๆระดับหนึ่งนะครับถือว่าไม่หวือหวาโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆระดับกลางๆนะครับ ต่อจากนั้นในแง่ของการงานครับวันนี้ชาววันเสาร์การงานเป็นเช่นไร บอกว่าได้ไพ่3ถ้วยนะครับไพ่3ถ้วยเป็นตัวแทนการงานถือว่าการงานในวันนี้ถือว่า ค่อนข้างไปได้ด้วยดีการงานคุยกันรู้เรื่องการเจรจาผ่านไปได้ค่อนข้างกลมเกลียวนะครับ การทำงานเป็นทีมในที่ทำงานถือว่าใช้ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ความรักกัน ความรักของคนเกิดวันเสาร์ของคนที่มีครอบครัวแล้วครับวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่10เหรียญนะครับพอไพ่10เหรียญเป็นตัวแทนเรื่องความรักเราตอบเลยว่าสัมพันธภาพในครอบครัวถือว่าดีเยี่ยมครับในแง่ของคนมีครอบครัวและสำหรับที่เป็นคนชาววันเสาร์นะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยครับวันนี้ ต่อจากคนมีครอบครัวเราก็จะไปถึงคนโสดนะครับคนโสดความรักเป็นเช่นไรได้ไพ่6เหรียญนะครับ6เหรียญขึ้นมาเป็นตัวแทนของความรักก็ถือว่า ของคนโสดก็ถือว่าความรักในวันนี้ก็ถือว่ายังไปได้ด้วยดีครับเพราะว่าไพ่6เหรียญไม่ใช่ไพ่เสียนะครับ ปีการอาจจะชวนกันไปทำบุญกันด้วยนะครับไพ่6เหรียญเป็นไพ่ของการทำบุญด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังโสดนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับ จากเรื่องความรักเราก็จะมาต่อเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพชาววันเสาร์เป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่8เหรียญนะครับ พอไพ่8เหรียญเป็นตัวแทนของสุขภาพเราก็ตอบได้เลยว่าสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์เนี่ยจะถือว่าเยี่ยมอยู่นะครับไพ่8เหรียญถือว่าไม่ใช่ไพ่เสียถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะครับในแง่ของสุขภาพก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับยังถือว่าไปได้ด้วยโอเคนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับชาว7วันสำหรับวันนี้นะครับก็ดวงที่ทายไปก็เป็นดวงคนทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงของท่าน 100% ก็ได้แต่ถ้าจะให้ตรงจริงแนะนำว่าให้ท่านมาดูดวงเป็นการส่วนตัวจะดีกว่าแล้วก็ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็พบกันอีกครั้งนะครับในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ